เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดช้าลงก่อนนะคะ เดี๋ยวฟังไม่ทัน สังคมสิบนาทีจบเริ่ม ยังไงถ้ามันเกินสิบนาทีผมก็ตัดต่อลงคลิปไม่ได้ โอเคเริ่ม สังคมเรื่องแรกเราจะเรียนที่เราจะสอบคือกฎหมายความรู้นะครับ กฎหมายความรู้มีสองอย่างคือกฎหมายในชีวิตประจำวันแล้วก็ กฎหมายเกี่ยวกับชุมชนและท้องถิ่นนะฮะ กฎหมายในชีวิตประจำวันแบ่งเป็นเกี่ยวกับการจราจรทางบกคือ กฎหมายที่ใช้ในการสัญจรทางถนนก็คือพวก คนที่ใช้ถนนเป็นประจำขับขับรถขับจักรยานขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าเดินฟุตบาทก็ตามนะครับผม เรื่องนี้ก็จะเป็นพวกเรื่องข้ามทางม้าลายอะไรอย่างนี้นะฮะ เรื่องต่อไปเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ก็คือเรื่องกะทะเบียนคนและก็ทะเบียนบ้านตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยย่อมาให้เยอะมาก การแจ้งเกิดแจ้งภายในสิบห้าวัน แจ้งตายแจ้งในหนึ่งวัน ย้ายเข้าย้ายออก จากบ้านภายในสิบห้าวันนะครับผม และก็กฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ คือกฎหมายที่ควบคุมยาเสพติดให้โทษ โดยกำหนดไว้สามอย่างคือประเภทฐานความผิดและก็บทลงโทษ บทลงโทษก็ปกติไปตามสไตล์กฎหมายฮะก็คือปรับจำคุกประหาร แต่ส่วนประเภทของยาเสพติดกับฐานความผิดก็จะเขาจะตั้งมาเองนะฮะ ประเภทก็จะมีโทษร้ายแรง โทษทั่วไป แล้วก็แบบที่สามคือเป็นใช้เป็นยาซึ่งมันมีโทษทั่วไปอยู่ แล้วก็มีสารเคมีที่ใช้ในหนึ่งแล้วไม่ก็สองก็คือ สารเคมีอะไรที่ใช้ ที่ใช้ในโทษ ยาเสพติดโทษร้ายแรงกับโทษทั่วไปอันนี้ จะถือว่าเป็นประเภทที่สี่นะครับ ส่วนประเภทประเภทที่ห้าอย่างพวกฝิ่น จะไม่ใช่ทั้งหนึ่งและสี่เลยไม่ใช่พวกนี้เลย ก็คือฝิ่น ฐานความผิดนะครับผม มีห้าอย่างคือหนึ่งหนักสุดผลิตยาเสพติดนำเข้าแล้วก็ส่งออกยาเสพติด สองขายยาเสพติดสามครอบครองไว้ทำอะไรไม่รู้แต่ครอบครองไว้สี่เสพยาเสพติดและก็ห้าโฆษณาการใช้ยาให้ใช้ยาเสพติดนะครับผม กฎหมายเกี่ยวกับชุมชนและท้องถิ่นมีสามอย่างเทศบัญญัติ ข้อบัญญัติอบตแล้วก็ข้อบัญญัติอบตทุกอย่างเหมือนกันหมดครับแค่ ตราที่ตราใช้โดยของแต่ละ ไม่ที่ไม่เหมือนกันนะฮะซึ่ง หน้าที่ก็จะต่างไปนิดนึง ถ้าเป็นเทศบัญญัติก็คือโดยเทศบาลจะใช้เป็นงบประมาณเก็บภาษีหรือว่าควบคุมสาธารณูปโภคถ้าเป็นอบจคือส่วนจังหวัด และจะเก็บพวกบริการสาธารณะต่างๆแล้วก็กำหนดการใช้พื้นที่ของจังหวัดนะฮะพวกที่ดินอย่างนี้ แล้วก็อบตคล้ายๆเทศบัญญัติครับแต่ว่ามันจะเล็กกว่า เรื่องต่อไปเรื่องกิจกรรมประชาธิปไตยครับ ประชาธิปไตยกิจกรรมประชาธิปไตยมีสี่เรื่องคือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย หนึ่ง ใช้สิทธิเลือกตั้ง สอง ร่วมมือแก้ไขปัญหาโดยโดยหลักประชาธิปไตยก็คือมีเหตุผลและก็ถูกต้องครับ สาม ชุมนุมโดยสงบเพื่อแสดงความคิดเห็น สี่ สืบสานวัฒนธรรมไทย แล้วก็ ห้า ร่วมร่วมรักษาสาธารณะสาสาธารณสมบัติของประเทศ แล้วก็บทบาทสำคัญในการใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้งก็คือ ทำไมเราถึงควรจะออกเสียงเลือกตั้งหนึ่ง ทำให้มีส่วนร่วม ในการออกกฎหมายระเบียบกติกาการเลือกตั้ง สอง มีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลผู้กระทำผิด สาม ตรวจสอบคุณสมบัติครับ มาต่อ คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้ง หนึ่ง ต้องมีสัญชาติไทย แล้วก็ถ้าเปลี่ยนสัญชาติมาแล้วต้องเปลี่ยนมาแล้วน้อยกว่าไม่น้อยกว่าห้าปี สอง มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ไม่ต่ำกว่าสิบแปดปี แล้วก็สุดท้ายมีชื่อในทะเบียนบ้านเขตเลือกตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่าเก้าสิบวัน สมมุติถ้าย้ายก็ต้องย้ายมาแล้วเก้าสิบวันขึ้นไปนะครับ ต่อไปอันนี้เรื่องบทบาทหน้าที่ขององค์กรส่วนท้องถิ่นและบทบาทหน้าที่ของ รัฐบาล จำไม่ดีครับน่าจะออกข้อเขียน แต่บอกว่าจำไม่งั้นดราม่าจะสร้าง วิธีข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์เรื่องที่สาม น่าจะจบ อย่างแรกแหล่งข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์นะครับ คือ มีพวกสถานการณ์จริงดูจากสถานการณ์จริง วิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์วารสารเอกสารโซเชียลมีเดียแล้วก็จดหมายเหตุนะครับ หลักการเลือกรับคือเลือกเอาที่เป็นปัจจุบันทันสมัยเลือกรับข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือศึกษาข้อมูลจากแหล่งที่หลากหลาย เลือกใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับอันนี้ดูจากคอมได้นะ แล้วก็ประโยชน์จากการติดตามข้อมูลได้ทราบเหตุการณ์ต่างๆได้ข้อคิด มีความรู้ต่างๆรอบโลกแล้วก็ทราบความเจริญก้าวหน้าของโลกนะครับผม วัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงเรื่องสุดท้ายละ มารยาทสำคัญตรงที่เราต้องกำหนดแบบแผนที่เหมาะสมสร้างความน่าเชื่อถือให้เราแล้วก็ส่งเสริมบุคลิกภาพด้วยส่วนสุดท้าย เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญนะครับ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ซึ่งแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ที่ ในการสร้างวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นความแตกต่างด้านภาษาถิ่นการแต่งกายเป็นต้น ประเภทของวัฒนธรรมง่ายๆครับทางวัตถุไม่ใช่วัตถุ ส่วนประโยชน์ก็คือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและก็ทำให้เกิดแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมทำให้ อันนั้นเหมาะกับการดำเนินชีวิตของเรามากขึ้นครับ จบแค่นี้นะครับออกสอบแค่นี้แหละแต่ว่าอย่าลืมจำข้อเขียนนะครับ จบ Subscribe ไว้ โชคดีในการสอบครับ